ให้กูร้องแบบท่อนหนึ่งเลยใช่ไหม
ครับตาคุณเนยนะครับ
แบบฮุกหนึ่งเลยใช่ไหม
ครับ
เพราะว่าเธอ และเขา ถ่านไฟเก่ามันร้อนรอวัน หรือฟืน แล้วคนมาทีหลัง ต้องทน ต้องฝืนอย่างฉัน คน นี้
มึงแย่งกู
เธอช่วยบอกวิธีให้ทำใจ
เออ
ตอนนี้ครับ ตาคุณแล้วครับ
เพราะว่าเธอ และเขา ถ่านไฟเก่ายังร้อนรอวัน หรือฝืน แล้วคนมาทีหลัง ต้องทน ต้องฝืน อย่างฉัน คนนี้
อือหือ
เธอต้องบอกวิธีให้ทำใจ
อืมทำ
เออ
<laughs> โอเค